ป้าอุไรพาข้าวปลาแล้วค่ะ มาที่หลังเขา เขาเอาไปกินเม็ดเลว เดี๋ยวตามไปแลกกันนะคะ ว่าอีดาก็เข้ามั่งไหม แต่ว่าก็พอได้แกงวันนี้ก็ขออีกสักหม้อนึงแล้วกันค่ะ ตามไปแลกกันนะคะว่าได้ไหม ได้เฮ็ดไหมค่ะ อืม พามาแล่เฮ็ดสวยๆค่ะวันนี้พาปาไล่พามาแล่เฮ็ดสวยๆแต่ไม่ได้ห้าเองนะคะก็บอก <laughs> มีน้องสาวคนสวยหัวใจงามเอามาแบ่งให้กิน แต่ว่าเขาไปในเมืองไม่ใช่ในเมืองแล้วที่อะไรไม่รู้เขาบอกอยู่พาลูกบ้าวไป เตะฟุตบอล ถึงว่างที่ขานี่แหละลูกบ้าวมั้งเลยพาเดินป่า ไปเจอเฮ็ดงามงามสวยๆเนี่ยเอามาฝากปลาอุไร บอกเอาผีมาเอาไป มาเอาไปแบ่งกันกินว่ะแล่ได้ดอกใหญ่โตนี่ อืม น้องสาวชื่อหน่อยนาค่ะ น้อยนาชื่อก็น่ากินน้ำใจก็งามกันแล้วมาฝากพี่สาวกลัวพี่สาวไม่ได้กิน ก็บอกเห็นไปเก็บได้ที่อังกฤษ ก็เลยเอามาแบ่งให้กินกัน ดอกเนี่ยนี่แกสักนิดแล้วแต่ว่าข้านใช้ได้อยู่เดี๋ยวเอาดอกมันไป ทำเชื้อไว้ในในสวน เพื่อปีหน้ามันได้ออกเหมือนว่าแหละ เนี่ย ได้มาแค่นี้ค่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะน้องสาวคนงามน้อยนา <laughs> ค่ะ ข้าวปลาเฮ็ดลาวค่ะวันนี้ อืม มาเจอนางงามยืนสวยๆอยู่นี่ เห็นไหม สวยจัง เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน แล่ที่ ถ่ายได้ไหมข้าแข็ง โอ้ สวยงามเลย แต่ว่าก็มาเดินอยู่รอบมึงนะแถวนี้แต่ไม่เห็นไม่รู้ ลบหน้าลบตากันอยู่ได้ เนี่ยค่ะเอเดโก้หอยเห็ด สวยไหมอ่ะ อืม ไอ้ยะเสียดายจังนี้มาชาไปแล้ว เท้าไปเสียแล้ว เป็นแม่ข้าว ไม่ไรแต่ว่าก็มาเดินไม่เห็น แม่เท้านอนอยู่นี่ ปีหน้าก็เจอกันไหมนะแม่เท้า เธอเท้ายังล่ะเธอจ๋าแต่ว่ามาทำไมไม่เจอเธอ อือหือ เธอก็มายืนรอท่า เอ้ย ขาแข็ง แป๊บ อืม อืม ไว้เดินเลยไปทางโน้น ลองแวะมาแลสักคิดที่ป่านี้ เนี่ยใช่ไหมไม่รู้ เหมือนอีชายแต่ไม่แน่ใจไอ้ยาไม่ใช่เลยนายเป็นเห็ดเกลือ เห็ดเกลือที่น้องก็ว่า ข้าอ่อนดีจัง ค่ะ อืม ดอกนี่ของจริง กำลังมา เคยมาได้จังในป่านี้แต่ปีนี้เงียบ เนี่ยกำลังกินเลยค่ะ ตามไปแลกกันต่อนะคะ เจออีกแล้ววันนี้ เห็นอะไรไหมนั่นน่ะ เห็นไหมจ๊ะ สุดสวย ยืนรออยู่นี่เอง น่ารักเหลือเกิน ตามุตามิ สวยงามงามอ้วนอ้วน ตามุตามิ มายืนรอ ตามุตามิกันอยู่แถวนี้แหละ เห็นไหมนะ สวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ ได้เฮ็ดมากิน แต่ว่าน้องสาวใจดีไปหามา ได้มาแบ่งให้ผีกินกัน ขอบใจมากนะจ้าน้องสาวคนสวย น้ำใจงามกันแล้ว เนี่ย ดอกใหญ่ๆทั้งเพ อ้วนๆตุ๊บตับตุ๊บตับ อืม อ่อนกันแล้ว สวยๆเห็นไหม ขาแข็งเป๊ก วันนี้ไปห้าว่าอากาศมันเย็นแล้วที่คานไปเดิน ไม่แน่เลียวแลก่อนสักพัก ค่ะ เดี๋ยวไปให้มาท้ายเลยแล้วนะคะ ค่ะช่วยแค่นี้ก่อนค่ะ สวยสวยงามงาม